สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาคภูมิแม่สถาน อยู่ชั้นอนุบาลปีที่สามโรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูจันทิมาเหล่าพิเดช วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำขนมไข่นกกระทา หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าขนมไข่เต่าก็ได้ครับ เนาะเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่ง มันนึ่งบดละเอียด อันที่สองแป้งสาลี อันที่สามกะทิ อันที่สี่น้ำตาล อันที่ห้าเกลือครับ ลำดับต่อไปเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันครับ อย่างแรกเรามาเทมันก่อนเลยครับ โอเค แล้วก็เทแป้งใช่ไหม โอเค เทหมดเลยได้ไหม อืมโอเค แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆครับ จากนั้นเราก็คนทั้งหมดเข้ากันเลยครับ คนไปเรื่อยๆ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ แน่นๆ so much คนไปเรื่อยๆนะครับ จนเนื้อเนียนสวย จากนั้นเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ ปั้นเสร็จก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางครับ จากนั้นเทน้ำมันลงไปเลยนะครับ ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยของขนม หลังจากน้ำมันร้อนใส่ขนมลงไปเลยนะครับ พอขนมลอยขึ้นมาให้กดลงไปครับ นวดขนมไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนให้ขนมมีสีทองแบบนี้เลยนะครับ ขนมเสร็จแล้วเอาไปชิมกันเลยครับ ขนมเสร็จแล้วเรามาชิมกันเลยนะเพื่อนๆ อร่อย เยี่ยมมาก เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามน้องโจโจ้กันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย